สวัสดีค่ะ ลงทงลงทา หากบหาเขียด
สวัสดีครับ
พอแล้ว
สวัสดีทุกๆท่าน
ลงมาเลยนี่
เอาตัวแรกแหกหมานครับ
ไงบ่ลึกไงบ่นี่ นั่น
จับรถเพียง
ไก่น้ำไก่น้ำ
จับรถมันเป็นยังไงดอก
ไก่น้ำ
ใกล้น้ำนี่ก็
โอ้ย โอ้ ตัวงาม ว้าวตัวสวย
แล้ว
โอ้ยมันหมานเด้อ
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ไปคุก่อน
เอา
ลงเลย
อย่าเผายำอย่าเผายำ
จะถึงน้ำ
อย่าเผายำหันหน้ามาพี่
ว่าสิไปเก็บเห็ดปวก ก็หลงกระสร้างก็เลยได้ซื้อใหม่อันละ10 บาทที่
ออกแล้วล่ะพี่น้องเห็ดปวกเห็นฝ่าไล่ไหมฝ่าไล่กับเห็ดปวกก็ต้องออกตัว
ปลาไล่มือเสานี่ไล่อายเลย
เอาตัวแรกแหกหมานครับไปตามไปลุ้นกันเลยครับพูนครับสาวเจยเห็นบ่ หมวกสีสมๆพุ่น อยู่ไกลเติบเอิ้นมาเอาง่ายกบครับพอแล้วง่ายหนึ่ง ตัวงามอยู่ เอามาหอดแล้ว
มันลักนี้แหละติ อยู่คนละมุมละแจ้
หลักนี้เกี่ยว
ขาเปิดยัง
แล้วเนาะเปิดแล้ว
อุ้ย แม่นบ่ นี่เหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว
ระวังเด้อ ตัวงามจับขึ้นรถยัง
นี่ตา ตาเมาเมา
น่ะ
มีแต่กบใหญ่เลยปลาโลน
ครับพี่น้อง งามแห้ง เอาใส่กระสังไว้
งามงามงาม
แต้มสองครับ
ถ้าเก็บบักหอยอยู่บักหอยหลายหลาย
เออจังเอาหอยเก็บย่ำเลยก็ได้ดอก
บัดพ่อสิเอาอีหลีเนี่ยแป้น
กระแดดร้อนๆก็ลงตัวเนาะ อากาศร้อนนี่หอยเพิ่นสิไต่ลงข้างล่างพื้นใต้พื้นน้ำเด้อพี่น้องพื้นดิน
ลึกๆนะ
แม่นมันร้อน
ก็หูดได้อยู่
สองแต้มครับตัวงามนี่มันจะตัวตรงๆนี่
ตรง
เกียงเพิ่นออก ตอนแรกเปิดดังฟะขึ้นดีใจเบิด
เนาะ
คือ
ตัวนี้ละมั้ง
ตัวนี้แหละ
แม่น
คุ้มหยังล่ะเฮ้ย เขียดโม่
เขียดขี้คุย
เออเขียดสมหลัก อีกล่ะ คุบเทียเดียวสองตัว
อยากคุยดอก
บ่อยากคุยดอก
เห็นบ่
บ่ บ่อยากคุยนะ
ลมน้อยๆ ก็ยังดีกว่าบ่มีลมนะ แต่เยอะบ่อยากคุย ฮ้อน ฮ้อนเป็นตาบ่เลิกแท้ เนี่ย โอ้ย ฝาละไงเปิดแล้ว อุ้ย อ้าย ขี้พ่นสวด
อุ้ย อุ้ย ติงแล้ว ติงแล้ว มีสิทธิ์โดด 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 จับเลย
โอ้ย
เพิ่นเตรียมตัวแล้ว
กูก็บ่ย้านดอก โอ้ย รุ่นเดียวกันหมดเลย มีแต่โตแบบงามๆ ใส่แบบ
แม่น
หมก ปิ้ง ทอด
แซ่บ
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
ได้เบิด บ่อยากคุยดอก
เนาะ รุ่นเดียวกันเลย สงสัยแม่เดียวกัน แม่น เอาได้เขียดอีโม่หลายโตอยู่ได๋
เออ
โอ้ 2 ต่อ 1
ได้เต็มกระสัง ไป ลุยกันต่อครับ มา เฮ้ย มา บ่ทันพ้อดอก หังมาโลด เร็วๆ มา บ่อยากเว้าดอก ใส่หยัง
อุ้ย เห็นเกี่ยวว่างอยู่พี้ ว่าแต่อยู่ทางพี้ บ่เลิก
บ่เลิกดอกครับ เพราะว่าหน้าดินทราย มันมีก็สิมีแต่โตตรงเลย
หึ อิหยังอ่ะ กูมีหยัง
กบ หนังกบอยู่
ติ
อุ้ย กบ กบ กบอยู่เนาะ โตตรงครับ โอ้ย พี่น้อง มีแต่โตงามเลย
สวยอีกแล้ว
ตัวผู้ที่เนาะ
แม่น ข้างลายตัวผู้ อยากได้บ่รางวัล
เว้ย จะว่าเด้อ ย่าน
นี่รางวัลบ่ได้ย่านบัดนั้น ครีชั่ว ก็ได้อยู่ได้กิน
แม่นครับ มันก็เริ่มฮ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วล่ะพี่น้อง
เพิ่นว่าอยู่ประเทศใดเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิส่งความหนาวมาให้อยู่
นะ โซนยุโรปแม่นหมดครับ เอาง่ายๆ โซนใดที่หิมะตกนั่นล่ะก็หนาวแล้วล่ะ มาเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยอีกแล้วนะ
มาบ่อยากเว้าดอก
ได้แท้รางวัลบัดทีนี้
เปิดออก ผมว่ามันขวยปู มันบ่แม่น
นะ
จนตกใจจนเป็นตาย้าน เสียงคืออันเต่าใหญ่หายใจอยู่แหม
มา
ว้า
ง่ายเต่าสิพี่
เห็นฮอดตัว
อีพอมาเท่าพี่ หมุนหมุนหมุน ปาด เห็นตู้ กบยักษ์ กบใหญ่ อุ้ย ปาด ปาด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  ปาดพี่น้อง ปาด ปาดกู
ปลายปากพี่มันมีเหลี่ยมหนึ่งเออ
ปาด ปาด
พ่อ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแน่นมืออีกแล้วอุ้ย ปาด
อุ้ย
อุ้ย อู
โห
้
มึงสาวใจกำ
ปาด โอ้ นี่ โอ้
โอ
กบผู
้
เรียกกบผูเลย
โอ้ยงกันนะ
โอ้
พ่อ
จะเปล่งหลัง สาย โอ้
โอ้ลองมือน่ะ ปลายเกี่ยวค่อยๆง่ายขึ้นน่ะนะ
เบิ่ง โอ้ย
ว่ามันจักหน่อยก็ออกเด้นี่ บ่โดน
แม่น ก็เพราะว่ามันอันนี้เนาะ เครื่องมันยังอันนี้อยู่มันพ่วมแห้งใหม่ๆน่ะ โอด
อย่าปากอย่าปาก
อีพอ
มัดไว้ดีๆ
โอ้ย เออ ไหนอีพออยู่นี่ว่าอยู่
โอ้ มันไงเพิ่น
ถึงสิห่างหายากแต่ก็คุ้มแบบมันไม่มีตัวตรงๆเลยไหม
มันโตตรง ครับ
โอ้
หายากแล้วนี่จังสิมึงติล่ะพี่น้อง
หมานเครื่องนะ
มันเป็นแต่มีมันเฟื่องหนาครับมันปวดแขน
ค่อยๆเคลียร์ข้านเคลียร์ก็ได้
แม่นท่านใดเคยหาแบบนี้หันปวดแขนเนี่ยมันปวดถ้ามันปวดตามมันหัวใจเต้นไหม มูบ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 
นี่ ปวดคอศอก
มันปวดมูบมูบ
แล้วก็ปวดหน้าอก
แม่นเห็นเขาเปียงพุ่นนี่ ผมเข้าทางถือวะ
ทึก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  นี่
แม่น
ได้เขาก็ได้คือเก่าเลย
ขอบคุณครับ เอ้ยปวดแขนเด้อ
คือบ่เห็นแต่กบผูว่ะ
อย่าเคลียร์เร็ว แล้วก็บ่ต้องก่อเลิก
โอ้อันนี้มันแหลมบ่มี
แบบก่อมันเป็นจังหวะไหม
เออเพื่องค่ะ
มันสิขึ้นมาเป็นพวงเป็นพวงนั่นนี่ไง
คุณน่ะ เพื่อง นะ พอ สิก้มลงเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งกบใหญ่พากบหน่อยไป เบิ่ง เบิ่ง เต้นขึ้นพังกระแท่ละเฮ้ย เฮ้ย เต้นขึ้นพังกระแท่ละ
เด้อ ข้ามคันแท้ไปบ่ได้เลยดินั่น หายวับเลยดิ
ถึงนั่งเล่นพักผ่อนอยู่นี่ ลงมาเคลียร์ ไอ้ที่พ่นสวดว่าบ่มีดอกแค่นี้
มันมีตัว
ไม่เปิดเหี่ยวแตกแล้ว
เคลียร์ผู้เดียวจนวิ่นจนเมื่อยจนล้าไหม
นี่
นั่นครับตัว
ง่ายง่ายง่ายบ่เลย
จับขึ้นมาโลดได้แล้วละภาพ
โอ้ยกบ ปาดกบ กบอีหลี กบใหญ่ กบงานนี่แถวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆแหม
มันตัวตรงแต่ว่าห่างครับ
อืม โอ
แต่ว่าหันกบ้สิมาหลายอีหลีกับพุ่นละเดือน6พุ่นละ
ย โอ้
ตอนเพิ่นผสมพันธุ์
โห
เรื่องห้อยบ่ต้องห่วงไงออกก็หลายครับ
หอยมันพัก
ทั้งไงทั้งเถียงเก่าเพิ่น
บ่แม่น
เต็มอยู่
พาคูบ่เฮ้ยโอ้ยห้อยลิ้นแหมเดี๋ยว
ห้อยตัวเดียวน่ะตัวนั้นล่ะเพิ่นก็ลงมาไงเพิ่นเด้
มันคือดังบัวบัวเอาแท้
ก็ง้อยมาจากข้างเทิง
นะ
แม่น แล้วเพิ่นก็ค่อยๆถอยลงมาถอยลงมาเรื่อยๆ
โอ้ย
เชื่อบ่มัน
เกือบเชื่อ อุ้ย
ไปแล้วเอาให้ได้ ดากก็ออก เอ้ยเฟื่องหนา ปล่อยกบออกแล้วจังเคลียร์หาเขียดอีโมเอา กบวางไว้หั่นก่อน
ขาไปก็ได้ได บ่ยาก เนาะ
แต่ก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งครับ ถ้าเคลียร์ไปเห็นห้อย ก็เปอร์เซ็นต์ได้สูงเลยล่ะ กบอยู่นี่
หูแล้วบน มองนี้มอง แดงกิน หลายอย่างเทิงบักบก
มีเบิดครับ ผู้ใดมันมาบกบกก็มาเลยเลย ต้นบักไง วางขากระสอบพุ่นละ
พูดมีแต่ต้นบักบก
แม่น
มีแต่กกบก
เคลียร์มึงแล้วหน่วยบกเต็มขี้ดินอยู่
เดี๋ยวถือปกปูนี่
นั่นมองว่างหัน
นี่
ผมปิดช็อตไปว่างหันนี่เด้ ว่างหันนี่ ไงตัวหันหูอีปู
ติ
เป็นหยัง
ตกใจเบิด โอ้ยว่าแต่แม่น
ปู
โอ้ปูหน่อย
ปูหันเป็นไงกบดินทรายแบบนี้บ่อยู่เลิก
โอ้ยกับปูรุ่นนี้นะ
บ่รุ่นนี้ก็บ่เอาแล้วเนาะรุ่นนี้ก็ให้เพิ่นเป็นแนวไปแล้วเนาะ
เฮ้ย ห้อยอีหยังเดี๋ยวนี้
ห้อยปู
ห้อยสูงคือ
กบบ่ทางน้อยปานนั้นดอก
เนาะ คือตาข้างในขู่แท้ เออเบิด มันข้างในขู่
ครับ นั่น นั่น อยู่นำกันกับขี้เดือนตัวบักย่างยักษ์อุ้ยจับเลย
อุ้ยแบบว่า นี่
เทียง
หมอบแบบอะไร
เทียงเทียง
บ่ได้ไป เขาง่าย
ว่าเพิ่นอาจสิเป็นไงเพิ่นนี่เด้แต่เฟืองมันหนา
กำลังอันนี้เนาะเพราะว่าบ่งนี้เป็นขี้ดินทราย
แม่น แม่นขี้ดินทรายเต็มที่ก็ส่ำนี้ล่ะเลิก
ง่ายบ่เลย
แม่นขุดลงไปหลายกว่านี้บ่ได้ครับเพราะเพิ่นก็บ่มีบักจกก้น
ว่าอยู่ เป็นตะกบหมอบคักๆ
หมอบเนี่ย
โอ้หอยเน่าก็หลายตัว
แต่ว่า เรื่องเคลียร์ยากยากแฮง ปวดแขน
พ่ออันนี้อยู่ พ่อเคลียร์อยู่
เออพอเคลียร์เคลียร์เอาหมดมือยังคำ ร่มดีครับมื้อนี้พี่น้อง
คนละงานเด้อ
อยู่ใกล้กันบ่ได้ดอกเฮาน่ะ อยู่ข้ามฝั่งห้วยหั้งดีไป
ดีอยู่ขาติดอยู่
หอยดีโอ้ย
ดมมึง ดมบึงอ้าวมีเห็ดปวกไก่หน่อยนำ
ดมกะ เอาช่วยๆก็ได้ดอก
นี่เห็ดปวกไก่หน่อย
เห็นว่า ในจอนี่ โอ้ยนี่
นี่
ไม่ต้องเคลียร์เห็นเอง เปิดไปเห็นเลย หอยเชอรี่ครับแซ่บเพื่อก็
นี่จังสี่นี่จังมัน เต็ม อ้าวหอยจูบ
บ่เอา
หอยจูบหน่อย
บ่ทันได้เอาดอกบ่หอยจูบมีหม่องไปเบิ่งอยู่
หน่อยหน่อย
ยังบ่ทันไปครับ บ่ทันไป นั่นล่ะงัดเอางัดเอา
ระวังเด้อเครื่องติดตัวนี้
บ่ย้านดอกซ้ำเฟือง
อ้าวนี่พอดีเลยกำลังแยะ
สมเจ้าของเน่าเนาะ
น้ำกำลังอย่างนี้ หูกับปูกับหูทออีพออีแม่ ฝงโด่งเลย อุ้ยหอยจูบนี่อันนี้
หอยจูบหอยหยัง
หอยจูบนี่
บ่หอยจูบบ่เอา
บ่สิให้เบิ่งมันเป็นบักหอยบ่แม่นบักหอยจูบ
โอ้ยบ่แม่นบักหอยจูบ
หอยก้นอีหยังก็หอยเขาเอิ้นหอยหยัง
หอยคัน
นะ เฮ้ยแม่นติ หอยคันเขาไงนะหอยคันมันต้องเป้กว่านี้
แม่น กะเป๋ปานใดซั่นนี่
เป้กว่านี้อีก
ดูดมึง
เจ้าอันตี พี่
นั่นเห็นบ่ ได้ดิ
นะ
ได้
ได้ก็โตบ่ได้ได้ก็โต มีกิน
นั่น
เดี๋ยวถืออยู่บังใด
มันฟงไปแล้ววะ
บ่ฟง ถือบ่หอยอันนั้น หอยขันกับหัวเขาไง
เว้ยบ่หอยบ่เขาไงแสนไปอยู่ไส
น้ำสา
น้ำสาอังใดห้าน้ำแห้งมันก็ต้องเขาไงตัวตระกูลหอย
เดี๋ยว
นี่ปู อุ้ยปีเล็บเสียบอยู่พี่น้อง เด้ผักแก้นขมตัวนั้น
อีพอ
เอ้ยเนี่ยเหนียมเสีย
หลายคำเลย
นั่นผักแก้นขมเห็นบ่
ใส่ขวดหนูติละอันนี้น้อยโพด
น้อยอยู่อ่อนอยู่ นั่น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 เห็นบ่
นี่ก็หอยผสมหูปู
จะโตอยู่ตรงนี้ ใหญ่เป่งๆ กินกับตำบักหุ่งครับ นี่เขาก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์นะหอยเชอรี่เนี่ยก็มี
โอ้
สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยก็ว่าได้
ก็อิ่มท้องเหมือนกันยังวะ
นี่อันนี้ก็แม่นนี่
แม่น
แม่น
หอยไง ไม่ง่ายคือง่ายกบเนาะเป็นขวยขวย
คือเนาะ โอ้ตัวพี่น้องดูอยู่ดิ ตัวไปเบิ่งน้ำกัน
นี่ ปากตัวนี่ หอยเชอรี่สีทอง
ไปไปไปคนพ่อ เต็มอยู่พุ่น
นี่ นี่เน่า เน่านี่
หัวหน่อยโพดว่า
โอ้มันเต็มคือกันเลย
มึงเปียงผักแกนขมกำลังแตก เต็มอยู่พี่น้องนี่มีแต่ผักแกนขมดินี่ นี่
เฮาบ่อันนี้บ่ค่อยนิยมคันเห็นเขากินคันกินกินน้ำเขาดีอยู่ นี่ห้อยกับห้อยไตสิ โอ้ไม่ได้เทปป่ามาตายก้องกันดี
กระบวกเนาะ
เออ ไม่รู้หยัง <laughs> ประเดกประดา
ไป
ไป
แดดแก่ล่ะ
มัวว่าแต่แกแล้ว เพิ่ม
คืออยากกินปลาคอเด้เนาะ
ใช่ล่ะ
อยู่ต้นมันน่ะเนาะ
มันบ่แม่นหนาเลย
ก็คืออยากยังวะ บ่ดอกสิหาวิธีปลูกบักข่ออยู่ดอก
หาวิธีเฮ็ดหยัง
ถ้าเมืองในอนาคตนี่แหละครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่บักข่อนี่แหละ นั่นดังแป้งว่างั้น
นี่ดิ
ตัวใหญ่ๆ นั่น นั่นลางเที่ยแขกนี่ เข็ดแขวท่าเลยมันเถาะ
ตรงนี้มากองกัน
นั่น
ตรงนี้กองกัน
แม่นกองกันจั่งซี้ล่ะครับบักหอยบ่ว่าแต่บักหอยชนิดใด
ได้อิ่มหนึ่งแบบ
แม่น บักหอยนั่นก็ซุ่มจุ่มกันอยู่ตั่ว ไป
ไป ฮ้อนๆๆ มื้ออื่นว่ากันใหม่กบยอดสิล่ะ
ระวังเด้อกวาดออกดีๆ
นี่แหละส่วนมากกบสิมาอยู่จังสี่ค่ะพี่น้องนี่ เห็นแต่ว่านี่ส่วนน้อยที่เขาสิเขาง่ายเด้ที่เขาเว้าก็เว้าเถาะว่าสิว่านี่ก็ที่เขาถือศีลอดอีหลีนั่นแต่เขาสิกินให้หลายที่สุดแล้วก็เอาแมงมันสิไต่ลงไปปากง่ายกบ
<laughs> นี่ครับ
นี่
ผมมั่นใจได้เลยวิวัฒนาการกบณปัจจุบันนี้และอนาคตแทบจะบ่เข้าไงแล้ว เพราะว่าบ่จำเป็น บ่ต้องสะสมไขมันแล้วบ่ต้องอด
นี่กบจะอยู่
อยู่นำแหล่งน้ำดีกว่า
ห่วย คนแน่เขาก็มายิงผู้
แม่น
นั่นได้เป็นส่วนน้อย บ่ได้อันนี้ดอกบ่ได้พ่อหาตู้ดอก
แต่ซอสนั่นได้หลาย
แม่นอย่าไปหาแนะนำ
แต่ว่าผิดกฎหมายครับแล้วก็บ่ถูกต้อง คนหากินอีหลีเพิ่นบ่เฮ็ดดอก
คนหากินอีหลีเพิ่นบ่เฮ็ดแต่คนหากินผิดตัวเพิ่นเฮ็ด
แม่น หากินอีหลีเพิ่นหากินแบบให้ยั่งยืนคือกันกับเก็บเห็ดนั่นล่ะเอ้า
โอ้โห
พู้น ก็สิได้ไปเปลี่ยนถุงครับอยู่เรือนอันนี้ถุงน้อยโพด
หมาน แม่นแม่นไปละค่ะสำหรับคลิปนี้หมานอยู่ หอยก็ได้หลายเติบอยู่ ลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เขามาเมื่อยมาม่วนมาหมานนำกันทุกทุกมื้อสู่มื้อสู่เว็น สวัสดีครับ
แม่นยายจะมันบ่ผาด
นี่คือผักเม็ก
ผักเม็กป่า
ผักเม็กป่าครับ รสชาติก็สิออกหอมๆ ฝาดๆเปรี้ยวนิดๆ
โอ้ยตัวผีจะแม่นมันง่ายจ้ะ
นี่ลักษณะใบ
5 บาท นี่จ้า
นี่ครับเป็นงงโอ้ยเบอร์เนาะนี่ ผักเม็ก
เออ
ได้บ่ เพิ่นก็สิเป็นหน้านี้แหละครับผักเม็ก
ปู ตัวขาวๆ ตัวขาวๆจะมันบ่ฝาดแห้ง
แม่น
แจ่วสุกเห็ดเด้อแซ่บ
เลือกเอาต้นใดที่ยอดออกขาวๆหั่นล่ะพี่น้องแดงหลายมันก็ฝาดหลาย
ก็บ่ฝาดซ้ำผักกระโดนดอก
เออมันก็แม่นอยู่ อันบ่มีรสส้มเนาะนี่มันมีรสส้มปน
นี่แจ่วกับป่นหนูซิ่งตาสวดเด้อจะเป็นอันนี้บ่ได้กิน2 ปีเดียว หนูซิ่งตาสวดบ่มันก็บ่ค่อยมี เขาบ่ได้อันนี้เลย
หายากแล้ว
อื้อ ปกตินี่คนแน่ก็เอาขวดเบียร์ไปใส่ไปอิ่งใส่เหงื่อใส่อันนี้
ปกติเพิ่นก็หาขายแหละครับ
แม่น บ้านโชคแดง
แม่น
บ้านตาแดง เพิ่นเอามาขายช่วงสงกรานต์ซุปี
มันครับพี่น้องมันหนูซิ่ง
คนบ่กินเพิ่นก็นี่
แม่น
คนเพิ่นคอมเมนต์ <laughs> จัดคลิปหนูซิงให้ดูหน่อย
ตั้งแต่ 2 ปีแล้ว
จนเพิ่นคอมเมนต์จนหายไปล่ะ
เพิ่นท่าเมืองหลายจนเพิ่นบ่เมือง
เพิ่นจนเพิ่นหายไปล่ะ บ่จัดให้จักเทื่อ
แม่น
ก็มันบ่มี
ตามจริงหนูซิ่งน่ะขายดีกว่าหนูพุกครับ
มันได้เทื่อละน้อย มันได้เทื่อละแค่นี่4-5ตัวจังซี่ก็บ่ได้
แม่น
เทื่อไปก็จังซี่ก็
สมัยแต่กี้นี่หลาย
ล่นแล้วก็ทอดให้ลูกส่ำนั้นเอง
ทอดกรอบปิ้งแหมๆได้เบิด
แม่น
ก็สำหรับผู้กินดอกครับ จั่งสิว่าแซ่บ
คันผู้บ่กินก็เฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บย้านตื่มอีกต่างหาก
ผู้บ่กินก็เอาข้าวพาเข้าก็บ่ได้แล้วก็อิ่มทันทีแล้ว
มึงเอาหนีไกลๆนะเอาบ่กินเลย นั่งๆๆๆเอามาอีกอยู่ ฮอดย่านฮอดย่านหนูตายแล้ว ได้พอได้เกี่ยวอยู่เก็บหลายอันนี้ล่ะ
เจ็บหลายก็กินบ่เบิด
ครึ่งตาแล้วแม่น
กินบ่เบิดดอก เต็มป่าแล้วครับช่วงนี้ผักเม็ก พุ่นละอีกจักหน่อยจั่งสิเป็นรอบผักติ้ว
นี่ นี่ได้อันนี้แถมมานำเอาไปตืมหมูมัน โอ้ เดี๋ยวแล้วก็อีก